Everybody say hello สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเทีย Puffy Hilly นะคะ วันนี้เทียอยู่ในเกม Idol Party และเทียเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ดินแดนแฟชั่นนะคะทำไมเทียถึงมาเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ต้องบอกได้ว่าเทียมาพร้อมกับบอลนะ แต่บอลเลิกเล่นไปแล้วนะ วันนี้เทียก็จะมาสุ่มนะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ ก่อนที่จะมาสุ่มพวกนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เทียทำการสุ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็ลืมอัดคลิปนะ ซึ่งเทียได้ทำการสุ่มไป ซึ่งก็จะได้เป็นรองเท้ากับชุดไปแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้ mission ของเทียคืออยากได้ทรงผมนะคะ ส่วนที่นั่งเนี่ยถ้าจะไม่ออกสำหรับเทียนะคะ ในการบันทึกวิดีโอครั้งนี้อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะคะ เพราะเวลาเทียอัดคลิปทีไรนะคะ มันจะชอบกระตุกนะ แต่ในตัวเกมจริงๆนั้นไม่ค่อยกระตุกนะคะ เทียขอยอมแพ้สำหรับคนที่เติมเกมนี้แล้วก็เป็นนักเสี่ยงดวงเหมือนกันกับเทียนะคะ ซึ่งบอกว่าเกมนี้ก็เกลือพอๆกันกับทัศนะคะ แต่คราวนี้เทียสุ่มเป็นร้อยๆ เกือบร้อยรอบแล้วมั้ง ไม่เกือบแล้วอ่ะ เป็นร้อยรอบอ่ะ คือเทียได้แค่รองเท้ากับชุดเท่านั้นนะ ตอนนี้ mission ของเทียก็คืออยากได้ทรงผมอ่ะ อ่ะ เคลียร์เคลียร์ mission เรียบร้อยแล้วนะคะ ทรงผมออกมาแล้ว ส่วนที่นั่งไม่ออกก็ช่างมันเถอะ เทียไม่มีตั๋วที่จะสุ่มแล้ว มาเดี๋ยวเทียเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะ แล้วก็จะใส่ทรงผมให้ดูนะ ส่วนปีกแล้วก็ที่นั่งนะคะ ของเทียได้มาฟรีนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นจาก login นะคะ มันจำกัดเวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วันนะ เดี๋ยวก็หมดอายุแล้วแหละ เทียก็ใส่ไปเล่นแบบสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เทียจะทำการให้ดูโปรไฟล์ส่วนตัวของเทียนะคะอ่าโปรไฟล์ส่วนตัวของเทีย เทียจะใช้รูปของเทียนะคะ ถ้าเทียไม่ใช้รูปของเทียก็จะเป็นน้องน้องหมีไม่ก็น้องเหมียวแล้วก็น้องหมานะคะ มีอยู่สามตัวนะคะ ที่เทียจะใช้นะ บางครั้งอาจจะเป็นตัวละครแอนิเมะที่เทียชอบนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ เทียจะใช้รูปของตัวเองนะคะ แล้วพวกลายเซ็นเทียก็จะใช้เป็น Puffy Hilly นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าเทียทำ YouTube อยู่นะ ฝากติดตามด้วยอะไรประมาณนี้สำหรับคนส่องนะคะ เทียคิดว่าเทียอยากจะลองเสี่ยงดวงดูสักรอบหนึ่งจังเลย อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชิญเทียนะ เทียขอไปเสี่ยงดวงก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เทียจะทำการซื้อไปแล้วก็สุ่มไปนะคะ ซื้อปุ๊บแล้วก็สุ่ม ซื้อแล้วก็สุ่มนะคะ ซึ่งค่าโชคดีของเทียตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะตอนนี้ค่าโชคดีอยู่ที่สองร้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเทียขอสุ่มอีกรอบนึงนะ อยากรู้ว่ามันจะออกดาวนำโชคให้เทียบ้างหรือเปล่านะ อ่ะออกหรือเปล่านะ อ่าในที่สุดก็ออกให้เทียนะคะ แล้วก็รู้สึกตอนนี้นะคะ ค่าโชคดีของเทียก็ reset กลับมาใหม่นะคะ แล้วก็ เทียก็จะทำการสุ่มไปนะคะ ขอสุ่มอีกสักรอบสองรอบนะคะ ออกให้หน่อยสิ โอ้ยออกให้แต่อวยพรคู่บ่าวสาวจังเลยนะ อ่ะขอสุ่มอีกรอบนึง หลังจากนั้นก็ไม่สุ่มแล้วนะ อ่ะไม่ออกนะคะ งั้นเดี๋ยวเทียจะพาไปดูนะคะว่าไอ้ที่ แลกดาวนำโชคเนี่ย มันแลกอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้สะสมนั่นนะคะ เป็นพวกที่นั่งนะคะ จะมีที่นั่งเดี่ยวที่นั่งคู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ใช้เพชรหรือเงินเติมเอานะ ถ้าหากว่าเทียพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคลิปการกดจากเทียนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เทียต้องบอกว่าเทียกากนะคะ ซึ่งกากทุกเกมกากทุกโหมดนะคะ ไม่ต้องรอว่าทำไมเทียกดกากจังทำไมเทียกดไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เทียต้องบอกว่าเทียกากนะคะ กากทุกโหมดกากทุกเกมค่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เทียด้วยนะสำหรับวันนี้เทียลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า